รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดย ซีพี ทุกคำมีความหมาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมท็อปทศพลหมายสุขในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงให้คุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับก่อนที่จะไปเริ่มคนต้นเรื่องของเราในวันนี้มีคุณผู้ชมเขียนมาถามทางรายการเยอะมากครับว่าคนต้นเรื่องคนก่อนๆเป็นยังไงกันบ้างผมขอยกตัวอย่างสัก2กรณีแล้วกันนะครับอย่างเคสแรกเป็นเคสของคุณวุฒิที่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีอาการเข่าทรุดจนต้องลากตัวเองเนี่ยครับไปที่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้นไปขับวินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวหลังจากที่ทางรายการของเราได้ไปช่วยเหลือแล้วยังมีอีกหนึ่งรายการที่เข้าไปช่วยเหลือคือรายการปัญญาปันสุขครับทำให้ตอนนี้ชีวิตของพี่วุฒิความเป็นอยู่ก็เริ่มดีขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมวุฒิวินมอเตอร์ไซค์ผมขอขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้กำลังใจและช่วยเหลือ ตอนนี้ชีวิตผมถือว่ามันก็โอเคแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เคยให้โอกาสให้กำลังใจมาทำให้ผมได้ต่อยอดไปอีกหนึ่งรายการก็คือรายการปัญญาปันสุข แล้วที่ขาดไม่ได้คือต้องขอขอบคุณช่อง 22 ที่ทำให้ผมมีวันนี้ขอบคุณครับ
ส่วนอีกหนึ่งเคสเป็นเคสที่ AA ไปช่วยมาครับผมนั่นคือเคสของคุณเล็กนฤมลที่เลี้ยงลูกเป็นออทิสติกอยู่คนเดียวพอรายการของเรา on air ออกอากาศไปแล้วเนี่ยก็มีออเดอร์สั่งขนมเข้ามาเป็นจำนวนมากครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ในที่สุดนะครับทุกๆเคสก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับส่วนคนต้นเรื่องของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณป้าที่ขายไก่ทอดแล้วก็อาหารตามสั่งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยรังสิตช่วงโควิดแบบนี้ขายของแทบไม่ได้เลยนะครับลำบากมากๆซ้ำตัวเองยังมาประสบอุบัติเหตุเมื่อ3ปีที่แล้วจนเป็นคนพิการรายได้เนี่ยแทบจะไม่มีเป็นหนี้แต่ยังโชคดีครับมีคุณลุงคู่ชีวิตคอยช่วยเหลืออยู่จะกลับไปอยู่บ้านเกิดตอนนี้ก็ถูกธนาคารยึดชีวิตตอนนี้ลำบากเหลือเกินมาติดตามเรื่องราวชีวิตของคุณป้าอำพรปาดุกาและคุณลุงเจ๊บุราดได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
คุณลุงคุณป้าสวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ คุณลุงชื่อว่าคุณลุง
เรียบบูหลาดปะ
เจ๊บุหลาดนะครับผมคุณป้าอำพรผมขออนุญาตเรียกคุณลุงคุณป้านะกันครับช่วงนี้นะฮะช่วงโควิดแพร่ระบาดขออนุญาตฉีดแอลกอฮอล์เดี๋ยวขอ
ครับ
ค่ะ
อนุญาตฉีดให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันครับคุณป้าครับตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ดีนะแต่ว่ามันนี่แหละมันเดินไม่ได้นี่แหละปัญหาใหญ่เดินไม่ได้
มีแค่ปัญหาจากการประสบอุบัติเหตุเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่
คุณลุงกับคุณป้าเป็นคนที่ไหนครับ
จังหวัดสตูลค่ะป้าเปิดร้านขายข้าวแกงขายมา10 กว่าปีมีประมาณ15 โต๊ะมีลูกจ้างอีก2 คนตั้งแต่ปี42มาเลิกปี57มาอยู่นี่แหละ
แล้วทำไมอยู่ดีขึ้นมาอยู่กรุงเทพอะครับ
ช่วงนั้นเศรษฐกิจมันไม่ดีไงรายได้ป้าก็ลดลงรายได้มันไม่พอกับรายจ่ายตอนนั้น
ตอนนั้นภาระเรามีอะไรบ้างนะครับผม
ภาระตอนนั้นก็มีซื้อบ้านจ้างลูกน้องอีกเช่าตึกอีกรู้สึกว่ามันจะไม่พอแล้วพูดง่ายๆเจ๊งแล้วเขาเลยชวนลุงมาหาที่นี่คนชวนมาบอกว่าที่นี่ของขายดีป้าก็เลยตัดสินใจมาทำเอง2 คน
แล้วก็เลยมาได้ที่นี่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
คือหน้ามหาวิทยาลัยรังสิต
มาถึงเริ่มแรกป้าก็ขายไก่ทอดขายดีได้วันละ80 ถึง 100 โลและลุงกับป้า
วันละ 100 โลนี่ตีเป็นเงินแล้ว1วันได้กี่บาทครับ
ประมาณ 8,000
ขายได้วันละเกือบหมื่นมันจะเกือบห่มื่นหรือบางวันเป็นหมื่น
ใช่ ใช
แล้วค่าเช่าที่นี่แพงไหมครับ
ก็คือ 12,000 เฉพาะชั้นล่างอย่างเดียวนี่แหละค่ะ
นอนที่นี่แต่แรกเลยหรือเปล่า
ไม่ได้นอนที่นี่หรอกค่ะไปมาเช้ากับดึกอ่ะเช่าห้องอยู่อีกฝั่งนึง 2,000 กว่าบาทเองอะไรที่ประหยัดได้ป้าก็อยู่แบบประหยัดประหยัดอ่ะก็คือไปเช่าห้องเล็กๆอยู่กับลุง2
ครับ
คน
ส่งบ้านตอนนั้นเดือนเท่าไหร่ครับ
10,500 บาท
อุ้ยถ้าอย่างนั้นก็สบายดีครับเราก็อยู่สบายมีเงินเก็บแน่นอนแหละรายได้ถือว่าเยอะพอสมควรตอนนั้นถูกไหมครับ
ก็ เยอะ
แล้วชีวิตมันมาเปลี่ยนตรงไหนครับ
ก็ เกิดอุบัติเหตุนี่แหละค่ะเขาย้อนศรมาเขามาบวกกัน
แล้วเขาหยุดดูหรืออะไรไหมครับ
ไม่เขาไปเลย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
แล้วชีวิตมันมาเปลี่ยนตรงไหนครับ
เกิดอุบัติเหตุนี่แหละค่ะขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาเขาย้อนศรมาเมาหรือเปล่าก็เข้าไปสายไปสายมาแบบนี้แหละเขามาบวกกัน
แล้วเขาหยุดดูหรืออะไรไหมครับ
ไม่เขาไปเลย เขาไปเลยเขาไม่หยุดดูป้าก็นั่งติดรถอยู่แบบนี้ก็ดูขาตัวเองเลือดไหลเต็มก็ดูลุงนอนนิ่งบนถนนก็นึกว่าลุงตาย แต่ว่าเขาตามไปตอนเย็นนะก็ไปหาป้าที่โรงพยาบาล
อ้าวทำไมเขาถึงมาตามป้าเจอได้
ไปหาตำรวจที่โรงพักเขาก็ไปตามหาป้าเจอก็บอกเขาเป็นคนจนป้าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบเองเขาก็ช่วยเหลือเบื้องต้นมานั่นแหละ10,000วันนั้นอะแล้วก็อยู่โรงพยาบาลกับลุงมาเป็นเดือนเขาก็ไปเยี่ยมอยู่บ้างตอนนั้นอะพอเขาให้คุยกับประกันเขาอะเป็นคนพูดเองให้ป้าน่ะเรียกไปเลยล้านหนึ่งเขาทำประกันไว้ล้านหนึ่งก็บอกแค่นี้พอไปคุยกับประกันเขาจ่ายได้แค่40,000จะเอาไหมตอนนี้ป้าบอกไม่เอาหรอก40,000ป้าพิการขนาดนี้ ก็บอกไม่เอาไปฟ้องเอาเลยฟ้องก็เรื่องยังอยู่ที่ศาลไม่รู้เป็นยังไงก็เงียบอยู่3 ปีแล้ว
ฟ้องไป3 ปีแล้วเหรอครับ
3 ปีแล้ว
เรื่องก็ยังเงียบอยู่
ใช่ป้าก็เริ่มท้อแล้วป้าก็คง หมดหวังแล้วแหละนะ
อาการการพิการของคุณป้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
พิการข้อเท้ามันล็อกข้อเข่ามันก็ล็อกหมดแล้วมันต้องใส่รองเท้าอย่างนี้ตลอดถ้าไม่ใส่รองเท้าแล้วจะยืนไม่ได้ขามันไม่เท่ากันข้างนี้มัน จะสั้นลง
สั้นลงเพราะว่าขาเราล่นขึ้นไปข้างบนเงี้ยเหรอครับ
ขา มันใช่มันยึดอะตึงเลย
มีปวดมีอะไรบ้างไหมครับ
ปวดเอายึดเข้ามานานๆปวดจะต้องผ่าตัดอีกรอบนึงป้าก็เลื่อนหมอมาเรื่อยๆนะเพราะไม่มีตังค์เลื่อนมา3 ครั้งแล้ว
ค่าผ่าตัดเท่าไหร่
อย่างน้อยก็20,000เพราะทุกครั้งที่ป้าผ่าตัดมาน่ะ16,000 20,000 ต้องเสีย
นี่ผ่ามากี่รอบแล้วครับคุณป้า
5 ครั้งแล้วก่อนนั้น
แล้วที่ดำๆตรงเนี้ยครับ
เลือดมันจะไหลลงไปแล้วมันไปคั่ง
เส้นเลือดอะไรที่มันเคยหมุนเวียนตามปกติมันเสียหายหมด
ใช่
เราเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มากี่ปีแล้วครับคุณป้า
3 ปีแล้วค่ะเฉพาะอยู่ในโรงพยาบาลน่ะ1 เดือนเต็มๆลุงก็ไม่ได้ไปไหนเลยเฝ้าป้าตลอด
ครับ ครับ แปลว่าปิดร้าน
ปิดเลยหลังจากออกโรงพยาบาลแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อีก2 ปีก็รักษาตัว
ไม่ได้นี่ไม่ได้แค่ไหนครับ
แม้กระทั่งเข้าห้องน้ำเองก็ไม่ได้
คุณป้าเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ใช่
งานเราสองคนทั้งคุณลุงเองคุณป้าไม่ได้ทำ
ไม่มีเลย ไม่ได้
นั่นเป็นจุดที่ทำให้จุดเปลี่ยนเงินทุกอย่างหมด
ใช่ หมด
ตัวเองไม่เหมือนเดิมแล้วเป็นคนพิการแล้ววันนั้นคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ท้อไม่อยากอยู่ตื่นมามานั่งมองขาตัวเองทำไมต้องเป็นแบบนี้พอลุกเดินก็เดินไม่ได้แต่นานๆป้าก็เริ่มทำใจได้ลุงนี่แหละเป็นกำลังใจให้ตลอดถ้าไม่มีลุงป้าก็คงไม่ได้นั่งคุยกับหนูแบบนี้แล้วแหละ
เราก็ต้องดูแลกันไปเรื่อยๆเราทิ้งเขาไม่ได้ถึงยังไงก็ต้องดูแลเขาบางวันนะบางวันนะไม่มีข้าวตรงเม็ดหนึ่ง
ไม่มีข้าวกินนะครับ
ใช่ ต้องไปยืมตังค์คนห้องแถวแต่ต้องใช้จ่ายดอกเขาด้วยนะ
ปัจจุบันนี้เป็นหนี้อยู่ตรงไหนบ้างครับ
ก็มีหนี้รายวันอยู่ประมาณ 30,000 เอามาหมุนใช้ซื้อของอยู่ในร้านเนี่ย
ครับแล้วเรื่องค่าเช่าล่ะครับ
กำลังจะขาย ขอตัวลุงก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม ไปบอกให้มาตอนเย็นนะ แต่คนมาเก็บค่าของวันละ200ป้าเอาของเขามาเดี๋ยวเขาก็บ่นอีกแล้ว
ตอนนี้ค่าเช่ายังคง 12,000 อยู่ไหมฮะ
ก็ลดให้6,000ช่วงโควิดบางเดือนก็ไม่ได้จ่าย
รวมๆแล้วค้างกี่เดือนครับ
4-5 เดือนได้
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะฮะมหาลัยก็ปิดคือร้านใกล้ๆแถวเนี้ยปิดหมด
ปิดไม่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเลย
จากวันนั้นที่เราเคยได้แบบวันละเกือบ
ค่ะ
10,000 บาททุกวันนี้ฮะรายได้ได้กี่บาท
ทุกวันนี้ บางวันก็ได้200ขาดทุนแล้วเนี่ยจะเที่ยงแล้วยังไม่มีลูกค้าเลย
ช่วงหน้ามอไม่มีเด็กเดินนะครับเงียบมากเลยเหรอครับไม่มีคนเดินเลยครับก็สงสารอยู่นะครับแกก็ยังสู้ครับก็ให้กำลังใจอยู่ครับ
ขายของยากขึ้นก็ดูลำบากมากขึ้นต้องหาเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลแล้วก็เงินต้องเลี้ยงชีวิตเราไปแต่ละวันเนี่ยมันก็หากันยากขึ้นนะฮะ
ทำไมคุณลุงคุณป้าไม่กลับไปอยู่ที่จังหวัดสตูลกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดเลยอะครับ
ก็อยากกลับเหมือนกันแหละแต่ว่าบ้านที่ป้าเคยซื้อไว้อะแบงค์เขายึดแล้วป้าก็อยากจะสู้เผื่อว่าจะมีรายได้มาไปคุยกับแบงค์ได้ว่ายังไม่ต้องขายอะไรประมาณนี้เผื่อจะได้มีอยู่ตอนแก่เนาะ จะก็อยากกลับไปอยู่บ้านเหมือนกันนั่นแหละ
การที่คุณป้าลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้เกิดจากอะไรครับ
กำลังใจจากลุงนี่แหละก็ต้องสู้ก็ต้องทำถ้าไม่ทำป้าก็ไม่มีอะไรจะกินป้าก็ไม่มีจ่ายหนี้เขาป้าก็ต้องอดทนป้าก็ต้องสู้ต่อลูก ขอบคุณลุง ที่ช่วยดูแลมาตลอดไม่ว่ายามที่เราจะมีหรือว่ายามที่เราจะอดอยากยังไงลุงก็ไม่ทิ้งขอบคุณลุงมาก รักลุงมาก
เราจะอยู่ ไปด้วยกันจนถึงวันตายครับ ไม่ว่าป้าเขาจะอยู่ยังไงลุงก็ไม่ทิ้งลุงก็จะดูแลอย่างนี้ตลอดไป
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่
จากแต่ก่อนขายไก่ทอดอย่างเดียววันนี้ฮะขายอะไรบ้างครับป้านุ้ยครับ
ข้าวหมกไก่แล้วก็อาหารตามสั่งไก่ทอดนะคือเป็นหลักอยู่แล้ว
ไก่ทอด อาหารตามสั่งเมนูเด็ดของป้าเลยคืออะไรครับ
กะเพราเนื้อผัดพริกแกงใต้เนี่ย
ป้านุ้ยเวลาจะลุกไปทำกับข้าวทำยังไงครับ
ใช้ walker ช่วยพยุงลุกต้องค่อยๆไปช้าๆ
ลุงทำอะไรบ้างครับ
คุณลุง
ทำทุกอย่าง
อย่างนี้ลุงไปจ่ายตลาดเองด้วยไหมครับ
ไม่ได้ไปจ่ายตลาด
ใครได้ไปแต่พอมีรถ
โตสั่งเขามาถ้าลุงไปตลาดแล้วของที่บ้านไม่มีใครเตรียมเขามาส่งให้รอบนึงตื่นตอนตี 3ไก่เนี่ยต้องหมักไว้นานถึงจะทอดได้เตรียมไว้แล้วทีนี้เขาโตสั่งของพวกกับข้าวมาอีกรอบนึงรถมอเตอร์ไซค์พุ่มพวงมาส่งใช่
ครับ รถมอไซค์พุ่มพวงขับมาส่งที่นี่
โทรสั่งซื้อของอยู่เรื่อยๆเวลามีตังก็จ่ายไม่มีตังก็ติดไว้ก่อนอย่างเงี้ยที่ไปนั่งคุยกันน้ำตาเขาก็ไหลเราก็ไม่รู้จะทำไงนะบอกว่าสู้กันต่อไปนะก็ช่วยกันไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละโหเขาก็สู้เต็มที่เลยแหละเขาก็พยายามมาจนถึงทุกวันเนี่ย
ถ้าเกิดวันหนึ่งลุงบ่าวแบบป่วยมาหรืออะไรมาทำยังไงอะครับ
เขาต้องปิดทำไม่ได้ป้าทำไม่ได้
นั้นแปลว่าลุงบ่าวคือห้ามเจ็บห้ามลาห้ามขาดห้ามป่วยห้ามเป็นอะไรทั้งนั้น
ห้ามเจ็บห้ามฆ่าใช่ ใช่ใช่ห้ามทุกอย่าง
ป้าถึงบอกว่าไอ้ป้าเป็นก่อนป้าขอตายก่อนอย่าให้ลุงตายก่อนป้าอยู่ไม่ได้
ถามว่าเหนื่อยไหมท้อไหมถึงยังไงก็ต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดีขึ้น
ถ้าเราหยุด เราก็หยุดไม่ได้ต้องทำไม่ได้ทุกวันร้องไห้สักแป๊บหนึ่งน้ำตาแห้งเอาลุกอีกเอาสู้อีกจนไปแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูรายการนี้ประจำเวลาวันอาทิตย์ช่วงบ่ายอยากลองเขียนดูไปมั่งเผื่อว่าชีวิตมันจะได้ดีขึ้นกว่านี้อีกหน่อยจะได้สู้อีกจะได้มีกำลังใจสู้ที่อยากจะทำงานต่อนั่นแหละไม่ได้คิดที่จะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วท้อป้าไม่ท้อหรอกแค่อยากให้มันดีกว่านี้อีกหน่อย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉัน
เขาก็ขาดทุนตลอด มันมีคนที่แบบว่าหากินทุจริตคนพูดนั่นพูดนี่แล้วบอกเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนนะเซเว่นอยู่ตรงนี้ เขาก็ไม่กลับมาเลยแล้วป้าเขาก็ไม่ได้ตังค์สู้จนแบบว่า จนไม่มีอะไรจะสู้อ่ะ เงินหมดอดมื้อกินมื้อ
ในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้ด้วยสู้หนักกว่าคนปกติอีกแกก็สู้สู้มาตลอดนับถือหัวจิตหัวใจแกครับ
ป้าไม่ได้ออกจากบ้านไปแบบเดินไปไหนมาไหนนอกบ้านเนี่ยนานแค่ไหนแล้วครับ
3 ปีแล้วคือป้าอยู่แต่ในบ้านไปตรงนั้นเดินเข้ามาตรงนี้ป้าก็จะไม่ไหวแล้ว
คนอาจทั่วไปจะแบบว่าน่าสงสารเนอะไปไหนไม่ได้เลยจนมาช่วงเนี้ยผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกดีเพราะว่าต้อง work from home แค่14วันเนี่ยหลายคนก็จะเป็นแบบประสาทแล้วอ่ะป้านุ้ยไม่ได้ออกจากบ้านมา3ปี
3 ปีแล้ว
ถ้าสมมติว่าได้ไปสักที่หนึ่งที่แรกอยากไปเที่ยวไหน
ไม่อยากไปอ่ะพูดตรงๆกลัวเป็นภาระคนอื่นป้าอยากทำงานอยากนั่งขายของแบบนี้ป้าไม่อยากไปเที่ยวพูดตรงๆนะไม่มีอารมณ์นั้นแล้วล่ะตอนนี้ป้าคิดยังไงว่าหาตังค์ที่ไหนให้อยู่ได้ไปวันๆตอนนี้นะ
นั้นเดี๋ยวผมช่วยซื้อได้ลองกินหน่อยว่าฝีมือที่ป้ามาจากสตูลไก่ทอดจะเป็นยังไง
ค่ะ
ผมเอาข้าวหมกไก่ทอดแล้วกันครับป้า
ครับ
หลังจากที่สั่งข้าวหมกไก่ทอดของป้าอำพรมาแล้วนะครับเราเอามากินในรถตู้ดีกว่านะครับความสบายใจแล้วความปลอดภัยนะครับโหน่ากินมากครับนี่ เขาบอกว่าข้าวหมกไก่ทอดแต่ข้าวหมกไก่เนี่ยเรื่องเด็ดเลยคืออยู่ที่หอมเจียวด้วยครับ
อุดหนุนแกก็รสชาติของแกก็อร่อยอยู่ครับมีข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ทอดอะไรแบบนี้ครับอร่อยผัดกะเพราเนื้อก็อร่อยครับ
อ๋ออุดหนุนประจำแต่ก็ทำอาหารรสชาติก็อร่อยอยู่ครับเนื้อทอดกระเทียมของร้านป้าอร่อย
ผมได้ลองทานข้าวหมกไก่ทอดอร่อยมากครับหอมเจียวกรอบมากแล้วก็ไก่เนี่ยไม่ได้แห้งเลยข้างในแล้วก็ข้าวหมกน่ะนุ่มแล้วก็หอมมากเยี่ยมครับคุณป้าลุงเจ๋งมากครับถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะอุดหนุนสามารถสั่งได้นะครับร้านเนี่ยอยู่หน้ามอรังสิตเลยนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามสมมุติว่าหันออกจากหน้ามอรังสิตอย่างนี้นะครับมาทางซ้ายมือประมาณแค่100
คุณค่ะ
เมตร150 เมตรก็จะเจอร้านคุณป้าอย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับรายการของเรามาหาคุณป้าแล้วทางรายการของเราขอมอบเงินสนับสนุนให้คุณป้าเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
คุณป้าครับได้เงิน 10,000 บาทจากทางรายการไปแล้วคุณป้าตั้งใจไว้ว่าจะเอาไปทำอะไรเป็นสิ่งแรกครับ
จะเอาไปซื้อกับข้าวมาขายแล้วก็จะแบ่งจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เจ้าของบ้าน
อย่างน้อยๆก็เก็บไว้เป็นทุนด้วยนะครับคุณป้าครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะส่งกำลังใจให้กับคุณลุงคุณป้านะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปทำทุนไว้ค้าขายทำไก่ทอดอร่อยๆแบบนี้อาหารตามสั่งอร่อยๆแบบนี้นะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับผมแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เดินทางมาเจอกับนักสู้ทั่วประเทศไทยและคุณลุงกับคุณป้านะครับต้องขอบคุณ
ค่ะ
CP และ 7-Eleven ด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของนักสู้ชีวิต สามารถส่งมาได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือเขียนเข้ามายังเพจรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox นะครับอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับท็อปอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับวิกฤตของชีวิตจะสอนให้เราเข้มแข็งและก้าวผ่านเรื่องเลวร้ายไปให้ได้ขอเพียงแค่คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับแล้ววันนี้ผมท็อปคุณลุงเจ๊บุราดแล้วก็ป้าอำพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกลับมาเจอกันได้ใหม่ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง 22 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถึงวันนี้ชีวิตป้าจะไม่เหมือนเดิม แต่ป้าก็มีลุงเป็นกำลังใจ และป้าก็จะขอสู้ต่อไปเท่าที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณรายการขอเพียงแค่เขียนมา ขอบคุณช่อง 22 ขอบคุณซีพีและเซเว่นที่ให้โอกาสลุงกับป้า ลุงกับป้าจะขอสู้ต่อไปค่ะ ป้าอำพรและลุงเจะบูหลาดปดุกา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
บ้านหลังนี้ก็คืออยู่ป้ายุคุณยาย
ก็มีน้องเพลงลูกสาว ป้าเคยทำงานแต่สุขภาพไม่แข็งแรงไม่สามารถทำงานได้
อยู่ดีก็ป่วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะ พอลูกรู้ลูกก็เดินมาบอกว่าหนูไม่เรียนก็ได้หนูทำงานก่อนให้แม่หายก่อนก็ได้ใจสลายแม่ก็กอดเขาร้องไห้
แต่เราก็ไม่มีเงินจะให้ลูกเรียนแล้วนะครับ
คุณยายก็ให้บ้างค่ารถคุณยายมีเงินผู้สูงอายุ
เงินที่จะเข้ามาในบ้านเนี่ย700 บาทกินอยู่กัน3คน
ในวันหยุดน้องเพลงเขาก็จะขายไส้กรอกย่าง
น้องเพลงหนูขายยังไงลูก
9 ลูก 20 บาทค่ะ ขายถูกเนี่ยเพราะว่าคนที่รับประทานคนทำไร่ทำนาค่ะ เข้าใจหัวอกเขาค่ะ ต้นทุนชีวิตเราเหมือนกันไงคะ
ขายไม่ได้ไม่ได้เลยได้มากสุดแค่ไหนครับ
40 บาท
50 คืออย่างมากแล้วค่ะ